วันที่ หก มิถุนา สองพันสิบสี่ เมืองจินหลิง ขอถามหน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงต้องมายืนอยู่ตรงนี้ เพื่อความอยู่รอดยังไงล่ะ งั้นกลับกับหนูเดี๋ยวหนูให้กินขนมของหนู ไม่อะ อยู่นี่ฉันได้เงินชั่วโมงละหกสิบหยวน หนึ่งวันคุณได้เท่าไหร่ถ้าตามหนูเดี๋ยวหนูจะจ่ายให้ ชั่วโมงละหกสิบหยวนบวกกับอากาศร้อนได้เพิ่มอีกสิบหยวน รวมทั้งหมดเจ็ดสิบหยวน โดยเฉลี่ยแล้วหนึ่งวันทำงานประมาณห้าชั่วโมง งั้นหนึ่งวันก็ได้ก็ได้ เฮ้ย มีคนเป็นลมอยู่ตรงนั้น คณิตศาสตร์ทำเขาเป็นลมเลยงั้นหรอ ไม่ใช่เพราะเลขนะ อากาศมันร้อนต่างหากฉันชื่อรูโจเป็นนักศึกษาสาขาคณิตศาสตร์อยู่ที่มหาลัยจินหลิง จะสอบเข้ามหาลัยชั้นนำแต่คะแนนของเรากลับแย่ลงเรื่อยๆ สาเหตุหลักคือสถานการณ์ในครอบครัวทำให้เราต้องคิดถึงเรื่องเงินตลอดเวลา ต้องหาเงินเพื่อส่งตัวเองเรียน และต้องทำงานอย่างหนักมากขึ้นในรั้วมหาลัยสาขาคณิต
ชีวิต
ไม่ได้คิดเรื่องนั้นนานแล้วล่ะ นี่มัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ลูกบอลเหรอ เทคโนโลยี เธอชื่อเทคโนโลยีเหรอ ฉันมีหน้าที่ช่วยเหลือผู้ที่ถูกเลือกของที่นี่ข้อมูลอื่นๆกรุณาหาเอาเอง ผู้ถูกเลือก ฉันงั้นเหรอ นี่คือข้อมูลอื่นๆของระบบปฏิบัติการนี้ เทคโนโลยีอัจฉริยะจำกัดที่เลเวลสิบได้รับค่าประสบการณ์จากการทำภารกิจเท่านั้นเมื่อค่าประสบการณ์เต็ม จึงจะสามารถปลดล็อกความสามารถอื่นๆได้ A คณิตศาสตร์ B ฟิสิกส์ C เคมี D วิศวกรรมศาสตร์ E วัสดุศาสตร์ F จุลชีววิทยาศาสตร์ G พฤกษศาสตร์ คณิตศาสตร์อยู่อันดับแรกงั้นเหรอ อะไรเนี่ย คะแนนภารกิจอ่านไม่เข้าใจเลย อธิบายหน่อยได้ไหม รายละเอียดของข้อมูล ความสามารถ กรุณาทำภารกิจให้สำเร็จ โดยจะมีรูปภาพเป็นตัวอธิบาย คะแนนใช้ปลดล็อกรางวัลภารกิจหรือใช้ช่วยเหลือเมื่อเจอปัญหาต่างๆ ภารกิจ ระบบจะสุ่มภารกิจกรุณาทำให้สำเร็จเพื่อรับรางวัลหากทำไม่สำเร็จจะได้รับบทลงโทษ โง่จริงๆเลย คำอธิบายภารกิจง่ายๆแบบนี้ยังไม่เข้าใจ ขอตรวจสอบสถานะของนายก่อนละกัน ไอ ดี ลู่โจ ค่าสถานะ A คณิตศาสตร์เลเวลศูนย์ ศูนย์ทับหนึ่งพัน B ฟิสิกส์เลเวลศูนย์ ศูนย์ทับหนึ่งพัน C เคมีเลเวลศูนย์ ศูนย์ทับหนึ่งพัน E วัสดุศาสตร์เลเวลศูนย์ ศูนย์ทับหนึ่งพัน F จุลชีววิทยาศาสตร์เลเวลศูนย์ ศูนย์ทับหนึ่ง G พฤกษศาสตร์เลเวลศูนย์ ศูนย์ทับหนึ่งพัน เทคโนโลยีรองไม่มีคะแนนไม่มีภารกิจไม่มีโง่จริงๆด้วยสินะ ศูนย์หมดเลยเหรอ คนสวยช่วยหน่อยนะครับ ยังไงผมก็สอบติดมหาลัยชั้นนำจะได้ศูนย์หมดเลยก็ยังไงชิคนที่เป็นลมเพราะคิดเลขระดับประถมอย่างนายไม่มีสิทธิ์อะไรหรอกนะ ก็บอกแล้วไงว่าอากาศมันร้อนไม่ใช่เพราะคิดเลข รูโจ ตื่นสิ ในที่สุดก็ฟื้น ที่นี่คือโรงพยาบาลงั้นหรอ ใช่ นายเป็นลมเพราะคิดเลขไม่ได้นะ ไม่ใช่เพราะคิดเลขไม่ได้ แต่อากาศมันร้อนต่างหากล้อเล่นน่าว่าแต่ทำไมนายต้องจริงจังกับงานขนาดนั้นด้วยล่ะ เอาเป็นว่านายไม่ได้เป็นอะไรหรอก ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนนะ ขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณหรอก ฉันเป็นคนให้นายไปทำงานนั่น ฉันก็ต้องรับผิดชอบสิ ระบบคงเป็นฝันสินะ หึ นี่มันไม่ใช่ฝัน งั้นคงเป็นเรื่องจริงสินะ มีภารกิจมาให้นายทำแล้ว ระบบของเธอใจร้ายไปหรือเปล่า ต้องมีรางวัลมือใหม่ก่อนไม่ใช่หรอ จู่ๆก็ให้ทำภารกิจเลย แหมแหมรู้เยอะจริงๆเลยนะนาย คือเครื่องคำนวณของมือใหม่ อย่าเป็นลมเพราะคิดเลขระดับประถมไม่ได้อีกล่ะ เพราะอากาศร้อนต่างหาก ฉันเป็นถึงนักศึกษาวิทยาลัยชั้นนำเชียวนะ เอ๊ะ แล้วนอกจากเครื่องนี้แล้วมีรางวัลอะไรอีกไหม มีแค่อันนี้อันเดียวอย่า เลิกพูดมากแล้วเปิดดูภารกิจได้แล้ว ภารกิจอยู่ในห้องสมุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รางวัลได้รับค่าประสบการณ์ตามประเภทหนังสือที่อ่าน เมื่อได้รับครบ หนึ่งร้อย หน่วยจะได้สุ่มของได้หนึ่งครั้ง ขยะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหายาก เก้าเปอร์เซ็นต์ รูปภาพ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บทลงโทษต้องโกงข้อสอบ สาม วิชา โกงข้อสอบจะทำได้ยังไงเล่า ไม่มีทางเด็ดขาด มีอัตราการสุ่มด้วยแฮะ ทำงานละเอียดจริงๆ แน่นอนอยู่แล้ว ฉันไม่ได้ขี้เกียจเหมือนนายนะ ไม่มีเวลาจำกัดการทำภารกิจ แต่ถ้านายทำภารกิจไม่สำเร็จสามครั้งแล้วก็นายจะหายไปจากโลกนี้เลย ฉันจะแช่งให้นายทำพลาดเองเพราะฉันหมั่นไส้นายมาก หายไป โหดเกินไปแล้วมั้ง วันที่สองณห้องสมุด อ่านหนังสือเฉพาะด้านก่อนละกัน ถือเป็นการทบทวนไปด้วย สามชั่วโมงผ่านไป ไม่น่าเชื่อ นี่เราอ่านหนังสือที่ปกติใช้เวลานานมากในการอ่านจนจบแล้วหรอเนี่ย แถมยังจำได้หมดแล้วด้วย หรือว่าเป็นพลังของระบบ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็อ่านจนจบหลักสูตรก็ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเท่านั้น คือว่าขอนั่งด้วยคนได้ไหม คุณคะ โอ้ มีโจทย์ที่ไม่เข้าใจใช่ไหม เดี๋ยวผมดูให้ ไม่ใช่ อะไรของนายเนี่ย แย่งที่นั่งคนอื่นแล้วยังมาทำตัวเป็นเด็กเรียนอีก นั่นมันผู้หญิงในฝันของทุกคนนี่นา ไอ้หมอนั่นมันจงใจจะเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า ผู้ชายสมัยนี้ไม่ได้เรื่องเลย จะจีบกันถึงต้องมาแย่งที่นั่งแถมยังทำเป็นอ่านหนังสือยากๆแบบนี้อีกหรอ เอางี้ ฉันจะตั้งโจทย์หนึ่งข้อ ถ้านายตอบได้ฉันจะไม่เอาเรื่องนาย ยอมให้นายนั่งก็ได้ ฮะ นี่เป็นที่ของเธอหรอกหรอ ยังจะมาตีหน้าซื่ออีก เลิกพูดมากได้แล้ว ทำโจทย์ที่ข้อนี้ ถ้าทำได้ฉันจะยอมให้นายนั่ง ไม่ต้องหรอก ผมไปนั่งที่อื่นก็ได้ เธอนั่งไปเถอะ แหม ทำไม่ได้เลยคิดจะหนีละสิ คนโง่ทำเป็นฉลาดยังจะมาจีบหญิงอีก หรอ ตลกจริงๆเลย ใครว่าฉันแกล้งทำเป็นฉลาดกัน ยังจะส่งเสียงดังในห้องสมุดอีก เอามาดูหน่อย หืม
ก็จบแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยและถ้าใครอยากจะอ่านก่อนก็ไปอ่านได้ที่เพจคนมันอยากแปล และถ้าใครอยากสนับสนุนเพจเขาก็ตามเบอร์เลยครับ